สวัสดีครับทุกคนนะครับเดินทางไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนักศึกษาสาขาวิชาเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ของวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย และวิทยาลัยการอาชีพบางแก้วฟ้าหลวงพ่อเปิ่นอุปถัมภ์ครับ โดยมีคณะผู้บริหารครูนะครับเดินทางไปส่งที่วิทยาลัยเทคนิคและอาชีวศึกษากวางสีประเทศจีนครับ โดยการเดินทางไปศึกษาครั้งนี้ก็เป็นไปตามความร่วมมือการจัดการศึกษาในรูปแบบทวิวุฒิในสาขาวิชาเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ครับโดยจะใช้เวลาในการศึกษาที่วิทยาลัยเทคนิคและอาชีวศึกษากวางสีนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกๆคนนะครับและเราก็จะมาตามติดและอัปเดตชีวิตการเรียนที่ประเทศจีนของนักศึกษากลุ่มนี้ให้ดูอย่างต่อเนื่องนะครับจงกัวชื่อเกอฮันเตอร์กัวเจียเมเกอร์เหยินเหินโยเฮาประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากและผู้คนก็เป็นมิตรนะครับอนาคตที่สดใสเทคนิคบ้านค่ายใช่เลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับใจเจียน